หนูเข้าใจทั้งมุมมองของบอส แล้วก็เข้าใจมุมมองของทางแฟนคลับ เขาก็จะแฟนคลับเนี่ยคือเขาจะห่วงในเรื่องของภาพลักษณ์ว่าในอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพ process ว่ามันเป็นประมาณไหนนะคะ เพราะว่าตัวบอสเองเขาอาจจะยังไม่ได้อธิบายละเอียดว่ารับมาแล้วทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรือจะเป็นการพูดหยอกเล่นที่มันดูอาจจะแบบเขาเป็นคนที่พูดเล่นแล้วมันดูแบบอาจจะดูจริงจังอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ภาพมันออกมาแบบนั้น ส่วนตัวบอสเองเนี่ยเขาก็คงอยากจะสนับสนุนในเรื่องของ LGBTQ เพราะว่าในเรื่องของผู้หญิงก็มีการประกวดไปแล้ว หรือว่าผู้ชายก็มีการประกวดไปแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นในกลุ่มของ หลากหลายเพศอะไรเงี้ยแต่ ในเพศของสาวหล่อที่เขาอยากจะประกวดแดนเซอร์อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่เคยมีก็คืออยากจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีการผลักดันสนับสนุนให้กลุ่มคนที่เป็นสาวหล่อได้มีพื้นที่ในวงการได้ให้มีเขาเรียกว่าอะไรมีงานมีชื่อเสียง หรือว่ามีแฟนคลับเท่านั้นเองสำหรับหนูที่หนูเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือถ้าเข้าไปแล้วจริงๆกับมันก็จะมีกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์อยู่แล้วใช่ไหม
หนูว่าจริงๆมันมีอยู่แล้วค่ะ มันไม่สามารถที่จะมาลุ่มล่ามกับเราได้อยู่แล้ว มันก็อยู่ที่ตัวศิลปินด้วยอะไรเงี้ยสำหรับเราเราว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ว่าการที่เขาพูดเล่นไปบางทีมันอาจจะดูแบบ ทำให้ บางคนเขาไม่ได้คิดว่าพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่ามันก็เลยเกิดเป็นดราม่าแต่ว่าก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วฟังทั้งสองฝ่ายค่ะ
แล้วกลัวว่าดราม่ามันจะบานปลาย เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า คือ ในการอยู่ร่วมกันไม่ใช่ว่ารับมาแล้วจะไม่มีกติกาในการที่จะอยู่ร่วมกันในการทำงาน ทุกอย่างต้องมีกฎ1 2 3 4 5เขาก็ไม่สามารถที่จะมาลุ่มล่ามหรือว่ามาทำอะไรไม่ดีได้ คือหนูเองก็ไม่อยากให้คนไปจัสคือบางคนที่คอมเมนต์ในเชิงที่ติเพื่อก่อเราเข้าใจแล้วก็นำมารับฟังหาจุดตรงกลาง แต่บางคนที่ติจนไปถึงการเหยียดเพศ ซึ่งเราอยู่ตรงนี้มาเรารณรงค์ในเรื่องของจุดยืนความเท่าเทียมกันทุกเพศต้องเท่าเทียมกันไม่ใช่ว่าความจริงเรารับผู้หญิงมาก็เสียหายได้เหมือนกัน มันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นเพศสาวหล่อ เพราะเรารู้สึกว่าแฟนคลับเราส่วนมากก็เป็นสาวหล่อเขาก็น่ารักเขาก็ไม่ได้มีการลุ่มล่ามเราอยู่กันด้วยกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นกฎตรงกลางที่จะมาอยู่ อาจจะต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ประกาศให้ชัดเจนเพื่อให้แฟนคลับเข้าใจด้วยว่ามันเป็นยังไงในการอยู่ร่วมกัน